มาพี่น้องมา ลาบดิบ ลาบเนื้อสดๆ พี่น้อง นี่พี่น้อง สุดยอด มื้อนี้สิมาเฮ็ดลาบเนื้อพี่น้อง ลาบเนื้อสดๆ มื้อนี้ อันนี้น้ำเพี้ยพี่น้อง เฮาต้มแล้วแหละ ใส่ลงไปเลย แล้วก็มาปรุงเครื่องบัดนี้ ใส่เกลือ พริกป่นใส่ตามใจชอบ น้ำปลา ใส่ลงไป แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลายนี่พี่น้อง ขาดบ่ได้ ใส่ลงไป แล้วก็ต้นหอมผักชีใส่ลงไปเลย ตามข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่วขาดบ่ได้ ใส่ลงไป ใส่หลายๆ ก็หอม ข้าวคั่ว โคเล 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 บัดใส่เลือดนำจักหน่อย เพิ่มสีสัน
ว้าว
เพื่อความสวยงาม นี่พี่น้อง จัดไป โอ้ย สีแดงไอ้ห้อยเลยว่ะ เรียบร้อยพี่น้อง หน้าตาสิประมาณนี้แหละ ลาบเนื้อสดๆ ใส่เลือด สบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับช่องบัวเพียร Channel มื้อนี้ได้ลาบเนื้อพี่น้อง ลาบดิบ ลาบใส่เลือดพี่น้อง ลาบร้อยเลือดก็ว่าได้นะ ใส่เลือดนำพร้อมนี่พี่น้อง มีลูกโดดนำพร้อมเลยนี่พี่น้อง
ว้าว
อ่ะ โอ้ สีหม้อแล้วก็ยับเข้า สีแดงต้องเลยอ่ะพี่น้องเอ้ย ผักกินกับเฮาก็มีผักกระโดนพี่น้อง แล้วก็หมากแตง แล้วก็ผักกาด มามามาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกัน บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง จวดจ้าดโดดพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยนำเด้อ สำหรับผู้ใดบ่กินดิบก็ได้พี่น้องเอ้ย อย่าดราม่ากันเด้อ อันนี้เป็นของมักส่วนบุคคลเนาะ ข้าวเฮาก็ตั้งอยู่กระด้างพี่น้อง เต็มติ๊บเลยว่ะ
ว้าว
นึ่งมาใหม่ๆ แซ่บๆ โลด อ่ะพี่น้องมา ลาบดิบ ลาบเนื้อสดๆ พี่น้อง นี่พี่น้อง สุดยอด ผักกระโดดน้ำพี่น้องนี่ กินกับลาบ นี่พี่น้อง สดเลือด
ว้าว
นี่พี่น้อง มา หอมป้อม อื้อหือ หมากแตง ลุย คุยกับบักพริกดิบ
โอ้ พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
สดๆ ด้วยว่ะ กินสุดยอด อื้อหือ แซ่บคักอีหลีพี่น้องเอ้ย อันนี้ตับมันพี่น้อง ตับงัว บ่แม่นตับมัน <laughs> ดู บรรยากาศนั่งอยู่หลังบ้านคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มีลม บ่ค่อยฮ้อนปานใด อ่ะ ใส่ลูกโดดนำพร้อม นี่ลูกโดดพี่น้อง ลุย
ว้าว
สุดยอด ผักกะโดนคุย ลุย บักพริกดิบ หมากแตง กัดเข้า <coughs> โอ้ย <coughs> สำลัก แสดงว่ามีคนคิดฮอด เขาว่าสำลักข้าว <laughs> จักแม่นหรือบ่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เว้าตามธรรมเนียม ตามพ่อเฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า ผักกาดนี่กินกับลาบ สุดยอด แซ่บ พี่น้อง หมากแตง แซ่บคัก แซ่บหลาย ยาฮู กัดมันกินเด้อ <laughs> จวด คุยกับผักกระโดน เนื้อเคิ่งโลได้นี่พี่น้อง จัดเพิ่นซะ ไปซื้อตอนเขามาลงใหม่ๆ ตอน 2 ทุ่มครึ่งพี่น้อง ไปซื้อมาไว้ โอ้โห นี่พี่น้อง สดๆ เลยว่ะ พริกดิบใส่นำ คำสุดท้ายพี่น้อง
โอเค
ผักกะโดน เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บ่เบิด มันหลายเติบเนาะ ตั้งครึ่งโล เกือบเต็มจาน อ่ะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮากะสิขอโตลาไปก่อนเนาะ ไผมักกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี